ก้อนสุดท้ายแล้วที่จะกวาดไปวันนี้ ดูความสูงของมัน นี่ยังดีนะ ใส่รองเท้าที่ เดิน snow มันกันน้ำ แต่ตรงนี้มันเป็นมุมมันนะ จริงๆมันก็ ฟุตหนึ่งมั้ง แล้วก็ เละเทะหมดแรงเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวผมไปกวาดต่อนะ แล้วก็ ดูแว่นตาผม <laughs> หนาวหนาวหนาว แล้วเนี่ย snow ยังลงอยู่เลยครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ ที่กวาด snow นี่ โอ้โห snow หนามากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่ผมกวาด snow นะครับ <laughs> เละเทะ เละเทะ เราก็ต้องตัก ด้านนี้ ตัก แล้วยกมาด้านนี้ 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 โอ้ย โอ้ย เหนื่อยดี ไม้กวาด snow หักไปอันหนึ่งแล้วของผม เพราะผมงัดมันมากเกินไปแล้วมันหนัก มันไม่ทนเลย โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ พอสำหรับวันนี้นะครับ แต่ตอนนี้ snow ยังตกอยู่เลยครับ แต่เห็นเฮเลนบอกว่า เที่ยงก็หยุดแล้ว แต่อันนี้ตกเบาแล้ว ไม่เป็น storm แล้ว หมดแรง แต่ละคนก็มากวาดหิมะ นี่รถกวาดหิมะอยู่นั่นแล้วครับ เขาก็ขุดไว้แล้ว เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ไถไปเลย ก็ ผมก็กวาดหน้าบ้าน แล้วก็เลยไปบ้านเพื่อนบ้านด้วย ก็ จะเห็นได้ว่าคนนู้นเขาต้องเอารถออกเนาะ เขาก็รถออกไม่ได้เพราะ snow มันติดเขาก็ต้องมาตัก แล้วก็ ส่วนรถแคมรี่ตรงนู้นก็เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วเขาขึ้นไม่ได้ก็ติด snow แล้วเขาเลยถอยหลัง แล้วมันสไลด์ก็เลยไปชนกับกำแพงด้านข้างกันชนหลุดออกมา นี่เขาเห็นพยายามประกอบกับแล้วจอดอยู่อย่างนั้นเลยตอนนี้ นั่นแหละครับผม โอเค นี่ดูตัวสภาพ นี่ มันหนาวเนาะแต่ก็อย่างนี้อุ่นเลยครับไม่ต้องห่วง 4 ชั้นได้ โอเค จะบอกเลยครับว่า นี่เหงื่อนะครับ ไม่ใช่โดน snow แล้วนั่น เหงื่อแล้วดูแขนเสื้อผมไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าดูข้างนี้แสงมันเข้า เพิ่งรู้ว่าแขนเสื้อที่เป็นรองจอนอ่ะ มีแต่เหงื่อทั้งนั้นเลย ไม่ใช่เปียกหิมะนะ มันเหงื่อแต่มันหนาว พอใส่หลายชั้นมันก็ไม่ได้รู้สึกร้อนนะ เพิ่งมารู้เนี่ยว่าเปียกไปหมดเลย เพราะจริงๆอากาศมันแห้งด้วยนะ อากาศมันแห้ง เนี่ยเปียกหมดเลย โอเค แต่ก็ในบ้านละอุ่นละ